Nakata. Great strength, too strong for his opponent. Managed to Nakata. Great strength, too strong for his opponent. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Right. Towering header! And it's a goal! The breakthrough strike! Great corner, and he did
สวัสดีครับทุกคนครับ เรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ เนื่องจากว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีนักเตะใหม่ๆนะฮะ รวมถึงนักเตะเก่าที่เป็นร่างใหม่โหดๆมาให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะเลยนะครับ ในคลิปนี้จะพามาดูนักเตะอีกคนนึงนะฮะที่ผมยังไม่เคยรีวิวเลยนะ ถึงแม้จะเป็นใน สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ นะครับ บิ๊กโซครับ โซ Campbell ตำนานปราการหลังสุดแกร่งของอาร์เซนอลครับ นี่มาในเวอร์ชั่นของ Iconic Moment นะฮะ การ์ดสีชมพูนะครับถ้าเกิดว่าเราทำเลเวลตันแล้วใส่ชุดโมเดลของอาร์เซนอลนะฮะ จะมี overall สูงอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับ โซ Campbell เนี่ยเป็นนักเตะที่รูปร่างใหญ่นะ ตัวหนาด้วยนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะฮะ ในช่วงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ตำแหน่งหลักก็คือเซนเตอร์แบ็กนี่แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังของ Campbell ในเวอร์ชั่นนี้นะฮะท่านผู้ชมตัน เก้าสิบเจ็ด เราโฟกัสไปที่ความสามารถในการเล่นเกมรับไปเลยนะฮะท่านผู้ชมดูฮะ อันนี้เหลืองๆแดงๆไม่ต้องสนใจนะอันนี้เป็นตัวรุกนะครับผมของเราเน้นรับครับ ซี บี เน้นรับนะ Heading เก้าสิบเจ็ด ครับ ตัวใหญ่แล้วโหม่งดีนะครับผม speed เก้าสิบเอ็ด นะ นี่เอาไว้วิ่งกวดกองหน้าได้ด้วยนะครับผม speed ต้น แปดสิบหก นะ ไม่ใช่กองหลังที่รูปร่างหนาใหญ่แล้วเชื่องช้านะครับ อันนี้มี speed ด้วยนะ Kicking Power เก้าสิบ ยิงแรงด้วยครับ พลังกระโดด เก้าสิบสอง ตัวสูงแล้วโดด เก้าสิบสอง ด้วยครับ แล้วที่สำคัญครับเวอร์ชันนี้ Physical Contact เก้าสิบเก้า ครับเบียดกระแทก เก้าสิบเก้า ความแข็งแกร่งนะ stamina ความอึดครับ วิ่งได้ เก้าสิบสอง ครับ Defensive Awareness นะครับ ความสามารถในการยืนเกมรับ เก้าสิบแปด ครับ แล้วการเข้าปะทะบอลการแย่งบอล ball winning เก้าสิบเก้า ความดุดัน เก้าสิบเจ็ด นี่นะเซนเตอร์แบ็กที่ผมมองหาก็คือความสามารถแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมเน้นเกมรับเน้นหนักๆ เน้นแน่นๆไปเลยครับ สุดยอดอย่างอื่นผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ ส่วน skill นะครับผมก็มี สี่ skill นะฮะเป็น skill ของกองหลังเนาะ heading นะครับผม skill โหม่ง man marking ตัวประกบนะฮะ interception เข้าสกัด แล้วก็มี skill ภาวะการเป็นกัปตันทีมด้วย playing style ของเขาเป็น The Destroyer นะครับ ก่อนอื่นผมขอบอกอย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะฮะ ว่าเราได้โซ Campbell มาได้อย่างไรนะครับผมในเวอร์ชัน Iconic Moment นี้นะ คือใน PES สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีตำนานที่ไม่ได้ไปต่อคือไม่ได้ลิขสิทธิ์ต่อเนี่ย หลายคนนะครับผมหนึ่งในนั้นไม่ใช่หนึ่งในนั้นสิสองในนั้นนะครับเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะฮะอันนี้เราพูดถึงเวอร์ชัน Iconic Moment นะก็คือมีคริสเตียนคีวูของอินเตอร์มิลานกับฟังโกเบซี่ของ เอ ซี มิลานสองเซนเตอร์แบ็กคนนี้ที่เป็น Iconic Moment เนี่ยไม่ได้ลิขสิทธิ์ต่อนะฮะเมื่อใครที่มี สอง คนนี้อยู่ใน PES สองพันยี่สิบ พออัปเดตเป็น PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเขาก็จะชดเชยเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก Iconic Moment เหมือนกัน แล้วเผอิญว่าใครที่ดวงดีนะครับผม สุ่มได้โซแคมเบลนะฮะก็จะมีเก็บไว้ใช้ใน ไอ ดี นั่นเองนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีแพ็คใดๆมาให้เปิด Iconic Moment นะครับใครอยากได้แคมเบลก็ดูคลิปนี้ครับเรียกน้ำย่อยกันไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็น Iconic Moment ครั้งแรกของแคมเบลนะก่อนในนี้ก็เป็นเพียงแค่ Legend Player Card สีเหลืองนะครับผมคือต้องบอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเขามากนะตั้งแต่เล่นให้กับสเปอร์แล้วครับแล้วก็มาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะฮะถือว่าเป็นกองหลังที่รูปร่างสูงใหญ่แล้วมีความคล่องแคล่วนะครับไม่ใช่ตัวใหญ่แล้วเชื่องช้านะมีความคล่องแคล่วนะฮะเป็นนักเตะที่มี playing style เป็น The Destroyer นะครับผมคือเป็นตัวที่ทำลายเกมนะครับผมทำลายคู่ต่อสู้ทำลายจังหวะของคู่แข่งได้ดีแล้วเป็นคนที่รูปร่างสูงนะครับผมรูปร่างหนานะแล้วเล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับผมสามารถตั้ง The Attackers นะครับผมให้เขาไปมีส่วนร่วมกับการเล่นลูก set piece ลูกเตะมุมได้เลยครับผมหวังผลการทำประตูได้จากลูกเตะมุมได้แบบนี้ได้เลยนะฮะถือว่า อรรถประโยชน์จริงๆนะครับผมสำหรับโซแคมเบลนะแล้วเขาเนี่ยเป็นกองหลังที่รับจ๋าเออใครแบบชอบเซนเตอร์แบ็กที่
I think his face smacks of
มีความสามารถเกี่ยวกับเกมรับเน้นเกมรับอย่างเดียวเลยเน้นเกมรับจ๋าๆเลยนะฮะ
disbelief as opposed to disappointment. Uh, he thought he was about to smash stats.
นี่ แคมเบลตอบโจทย์แน่นอนครับผมคือตำนานบางคนอย่างเบคเกนบาวเออร์เนี่ยก็มีค่าพลังสูงแต่ว่าเขาก็จะมีค่าพลังในเรื่องของการเ
They do.
เปิดบอลส่งบอลที่แม่นยำด้วยทำให้ค่าพลัง overall สูงนะฮะท่านผู้ชมแต่สำหรับบางคนที่ชอบแบบเซนเตอร์แบ็ก ใหญ่ๆแบบนี้หนาๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้อืดไม่ได้เชื่องช้านะครับผมแคมเบลตอบโจทย์ดูครับลูมินิเก้เหรอรวบเลยครับ <laughs> ชอบมากสไตล์นี้ผมชอบมากคือผมชอบเขามาตั้งแต่ เล่น Winning Eleven แล้วนะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้รีวิวสักทีหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็เป็น Legend Player ใน PES สองพันยี่สิบ นะฮะว่าจะรีวิวก็ ผัดวันประกันพรุ่งไปแล้วก็ไม่เคยได้รีวิวสักทีหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่มี Iconic Moment มาแล้วผมเปิดได้ด้วยนะฮะถือว่าดีใจมากนะครับผมเนี่ย มีความเร็วด้วยนะกองหน้าเร็วๆเนี่ยวิ่งตามได้นะครับถึงแม้ว่ามันไม่ได้เร็วเท่ากับกองหน้าแต่ก็ไม่ได้อืดอาดนะฮะไม่ได้แบบ เอ่อกองหน้าเร็วๆวิ่งแล้วหลุดวิ่งแล้วหลุดอ่ะเออถ้าเกิดว่าเหลี่ยมดีนะฮะเหลี่ยมดีแล้วเอ่อไม่ได้ทิ้งกันมากเนี่ยแคมเบลวิ่งตามทันได้นะแล้วจังหวะการเข้าปะทะบอลนะฮะการเข้าแย่งบอลเนี่ยทำได้ดีมากเราเห็นค่าพลังไปแล้วนะครับ ball winning เอยนะครับค่าความแข็งแกร่งค่าความดุดันนะครับค่าการเล่นยืนตำแหน่งเกมรับเนี่ยดูครับสกัดบอลได้ดีนะฮะท่านผู้ชมขัดจังหวะทำลายเกมคู่ต่อสู้ได้ดีแล้วที่สำคัญผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามี playing style เป็น The Destroyer ไงคือวิ่งพัง จังหวะของคู่ต่อสู้วิ่งทำลายเกมรุกของคู่ต่อสู้ได้ดีครับท่านผู้ชม ดูเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ นี่บังอีกทีนึงลวด <laughs> ชอบมากกองหลังแบบนี้สไตล์แบบนี้ชอบมาก คือเซนเตอร์แบ็กคนอื่นเนี่ยอย่างฟานไดนะครับผมหรือว่าเดลิกนะครับเขาจะมี playing style เป็น build up ไง build up คือยืนตำแหน่งดีนะครับผมค่อยๆยืนประคองเกมรับดี แต่ว่าใครที่ชอบแบบกองหลังดุดันเข้าเกมหนักๆนะครับผมนี่ตำนานที่แนะนำก็มีโซแคมเบลนะครับผมคาเลสปูโยนะฮะมี playing style เป็น The Destroyer นะ playing style นี้เนี่ยก็จะเป็น playing style คล้ายๆกับตัวตัดเกมนะครับผมอย่างปาติกเวล่านะครับผมที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะใครชอบสไตล์ตัดเกมแบบทำลายเกมรุกของคู่แข่งเนี่ยแล้วมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กนะผมว่าเหมาะเลยนะครับผมยืนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมี Destroyer คนหนึ่งนะฮะแล้วมีบิวอัพคนหนึ่งเนี่ยผมว่าลงตัวนะอีกคนหนึ่งเนี่ยยืนประคองเกมรับนะครับอีกคนหนึ่งเอ่อคอยเข้าสกัดนะดูเนี่ยบอกเลยผมชอบมากส่วนตัวก็ชอบแล้วพอมาเวอร์ชั่นเก่งๆแบบนี้โคตรชอบไปใหญ่ท่านผู้ชมตัน เก้าสิบเจ็ด แล้วค่าพลัง pattern แบบนี้นะครับ playing style แบบนี้รูปร่างแบบนี้นะฮะสูงใหญ่แบบนี้โอ้โหตอบโจทย์ผมเลยนะผมว่าหลายคนก็คงชอบเหมือนกันนะฮะที่เปิดได้นะใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็คงอยากได้นะเมื่อดูคลิปนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมถือว่าโคตรโหดนะฮะเอาไปลงเล่นทัวร์นาเมนต์ได้เลยนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่ามีการให้คะแนนผมให้สิบเต็มสิบเลยอะผมให้สิบเต็มสิบเลยนะครับเซนเตอร์แบ็กสไตล์นี้นะแล้วค่าพลังแบบนี้โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชมลูกกลางอากาศเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับกินกินหมดนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือโหดขนาดนี้ไม่ใช่ว่าแบบเอาชนะคู่แข่งได้ทุกจังหวะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะไม่งั้นเกมก็ไม่มีความสมดุลนะเนี่ยฮะสามารถทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ได้ครับให้เขามีโอกาสได้ยิงน้อยลงนะครับท่านผู้ชมเนี่ยขัดขวางพัวพันแล้วก็มีความแข็งแกร่งอ่ะเบียดกระแทกดีนะครับเข้าสกัดบอลดี ball winning ดีแล้วมี skill สนับสนุนด้วยนะครับไม่ใช่แค่ค่าพลังดีอย่างเดียวด้วยมี skill สนับสนุนในการเล่นเกมรับที่เอ่อไม่ว่าจะเป็น interception นะครับผมการเข้าสกัดบอลการวิ่งประกบนะแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเคยสังเกตดีๆนะครับผมเซนเตอร์แบ็กที่มี skill man marking เนี่ยเขาก็จะวิ่งประกบกองหน้าด้วยนะครับผมไม่ให้กองหน้าเนี่ยขึ้นที่ได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นเกมรุกได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับสุดยอดชอบมากเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับประคองไว้แล้วฮาแลนด์เหรอ <laughs> สุดยอดคือเราเน้นรับอย่างเดียวนะเซนเตอร์แบ็กสไตล์นี้เน้นรับอย่างเดียวนะการเปิดบอลอาจจะมีหลุดมีอะไรบ้างไม่ค่อยแม่นอันนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะเพราะว่ารับก็เน้นรับไปเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าในทีมเราเนี่ยมีทั้งแคมเบลแล้วก็วีเอล่าลงเล่นพร้อมกันแล้วใส่ชุดโมเดลของอาร์เซนอลนะ ถ้าเป็น Iconic Moment ทั้ง สอง คนเลยนะ โอ้โห ลงตัวครับท่านผู้ชม เกมรับแน่นปึ๊กครับแน่น
Hooped into
ปึ๊กสุดๆครับ
tunnel vision because he had
นักเตะคนไหนที่ ผมรีวิว
good options around him and he wanted to get his head.
ถ้า เกิดว่าเก่ง โหดผมก็จะบอกโหดนะฮะ คนไหนที่บอกว่ามีจุดอ่อนตรงไหน ผมก็จะบอกจุดอ่อนตรงไหน ผมไม่ค่อยอวยนักเตะเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ว่ารีวิวคนนี้ก็บอกว่าคนนี้เก่งคนนี้โหด นักเตะทุกคนที่รีวิวจะโหดทุกคนไม่ใช่เสมอไปนะ ผมก็บอกตามความจริงที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้ทดลองเล่นหลายๆแมตช์นะครับท่านผู้ชม แต่ดูโรนัลโดจังหวะนี้นะ รวบไป <laughs> ใครที่ได้ชดเชยเป็นโซแคมเบลก็ดีใจด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่มีแล้วอยากได้นะ ก็คงต้องรอกิจกรรมก่อนนะครับผมมี Iconic Moment ของ Arsenal มาให้เปิดเมื่อไหร่นะครับ ก็คงต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
It's De Bruyne. It's Cristiano Ronaldo. Brings it forward. Good idea, just poorly executed in this crowd. It's all systems go now. Tries to dink it in. Timely intervention.